เรามาเริ่มต้นความสนุกเลยดีกว่าคือพี่สาย สายไหม พี่สายพี่สายพี่ด้วยใส่แม็กอ่านี่ เข้าสู่งานเลยครับพี่ชม ผมอยากจะเริ่มต้นความสนุกแรกด้วยโคโค่เมลอนเรนโบว์สแน็ค อ่า ชื่นชอบ
คนอุ้ยว่าไปเจ๊จะถึงยอดแล้วนะคะ
เฮ้ยขึ้นได้ น้องเกลเอาให้ถึงยอดเลยลูก ปึ๊บเพื่อนเพื่อนพี่พี่ช่วย พี่พี่ช่วยขึ้นไปปึ๊บ เออ นอกจากจะมีตัวละครแอนิเมชันที่น้องๆชื่นชอบเนี่ยก็ ยังมี พี่เจเจแล้วก็พี่โคดี้ที่จะมาคอยถ่ายรูปกับน้องๆร่วมกันตลอดในงานเลยนะครับ
พี่สายระวังน้องด้วยนะคะอ้ายระวังอย่าอย่าระวังน้องครับ ระวังน้องครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ยังมีน้องเจเจขนาดยักษ์ที่มีความสูงถึงแปดเมตรนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราตะลุยมาหมดทุกเครื่องแล้ว เรากลับขึ้นไปบนเวทีกันดีกว่าพี่ชมของเราเนี่ยทางเดอะมอลล์กรุ๊ปแล้วก็โคโค่เมลอนเนี่ยมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้กับน้องๆด้วยมอบให้น้องเกลด้วยนะขอเรียนเชิญนะครับคุณรวมพรอิทธิพงศ์นะครับผู้จัดการใหญ่บริหารสินค้า
ได้เลยค่ะ
B-Trend Watch Galleria Kids Planet และบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดขึ้นเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกครับ อุ้ยระวัง ระวังนะเงี้ย